สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับคลิปรีวิว Fantech MITHRIL TX-1 ครับท่านผู้ชมครับนี่คือหูฟัง wireless นะครับผมหรือว่าหูฟังไร้สายนั่นเองนะฮะของทาง Fantech นะครับผมอีกแล้วเช่นเคยเลยนะครับลูกค้าที่แบบใจดีมากๆอ่ะขอบังหน้าซะหน่อยนะครับผมนะโลโก้ด้านหลังก็เป็น Fantech นะครับแล้วก็เสื้อก็เป็น Fantech นะครับตอนนี้ก็เป็น Fantech นะครับผมนะข้างในก็เป็น Fantech นะครับ <laughs> โอเคนะครับผมคือ Fantech เนี่ยเขาได้ส่งเจ้าตัวนี้นะครับมาให้ผมรีวิวนะเป็นกลุ่มแรก ๆที่ใช้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีวางขายนะครับสำหรับเจ้า Fantech TX-1 ตัวนี้นะครับผมนะยังไม่ได้มีวางขายนะครับแล้วก็ราคาผมยังไม่แน่ใจนะครับผมนะแต่ที่แน่ๆคือรับประกันหนึ่งปีจาก Gadget Villa นะครับเหมือนเดิมเลย แล้วก็นี่ฮะกล่องสวยงามหรูหรานะครับผมเปิดเข้ามาด้านในเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็จะมีคำว่า Your Wireless Junior นะครับผม Start here โอเคนะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะนี่ครับก็จะมีเจ้าหูฟังที่อยู่ณตรงนี้เลยนะครับผมนะเห็นไหมนะตรงนี้นะครับผมก็สามารถดึงออกมาได้โอเคนะครับผมนะเรามาโฟกัสกันที่ตรงนี้เลยดีกว่านะครับนั่นก็คือเจ้า Fantech นะครับผมนี่ฮะเล็กนิดเดียวคุณดูความเล็กมันนะครับนี่คือกล่องมันอย่างเดียวนะครับถือว่าเล็กได้แบบกระทัดรัดมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถพกพาได้แบบไปได้ทุกที่เลยนะเห็นไหมปิดแป๊บอย่างนี้เปิดตรงนี้ปิดตรงนี้นะครับผมนะเออโอเคอาจจะไม่เห็นชัดเพราะว่ามันโฟกัสหน้าผมนะครับแล้วก็นี่ฮะก็แค่หยิบออกมาอย่างนี้นะครับผมนะเล็บซ้ายไหลขวาอะไรพวกนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับผมนะอย่างเท่เลยนะครับก็คุณสมบัตินะครับก็เหมือน wireless ทั่วไปนะครับผมก็คือเป็นหูฟังไร้สายที่มีแบตในตัวนะครับแล้วก็มีแบตในเจ้าเคสของตัวนี้ด้วยนะครับผมนะเคสตัวนี้เนี่ยก็จะรับได้ประมาณ ห้าร้อย มิลลิแอมนะครับผมนะคือเสียบสายชาร์จ Type C เนี่ยเข้าไปตรงนี้นะครับเพื่อชาร์จได้ Type C ก็จะชาร์จเร็วขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับผมนะก็นั่นแหละฮะพอเสียบเข้าไปแล้วก็ชาร์จรับได้ ห้าร้อย แอมป์แล้วก็พอรับเสร็จแล้วนะฮะก็ยังมีแบตในตัวนี้อีกนะครับผมนะในตัวของเจ้าอ่าหูฟังนะครับเห็นหรือเปล่า <laughs> มันโฟกัสว่าเออนะครับในเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับก็จะมีแบตในนี้อีกทั้ง สอง ตัวเลย ก็คือประมาณว่าถ้าหูฟังใช้จนแบตหูฟัง สอง ตัวนี้หมดใช่ป่ะคุณก็เอามาเสียบตรงนี้หรือว่าตอนที่คุณไม่ได้ใช้เนี่ยคุณเอามาเสียบไว้มันก็จะชาร์จให้อัตโนมัตินะครับผมก็คือแบตคุณก็จะเต็มๆเลยนะครับผมในข้างกล่องเขาบอกว่าอยู่ได้ห้าชั่วโมงห้าชั่วโมงนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นห้าชั่วโมงของเจ้านี่หรือว่าเจ้าห้าร้อยมิลลิแอมผมคิดว่าน่าจะเป็นของเจ้านี่อันนี้ผมเดานะอันนี้ผมว่าเขาน่าทำเทคโนโลยีมาแบบนี้นะครับก็คือไอ้ตัวเนี้ยสามารถฟังได้ห้าชั่วโมงนะครับจนกว่าแบตจะหมดซึ่งห้าชั่วโมงเนี้ยเราไปชาร์จต่อปุ๊บชาร์จต่อในเคสของตัวเนี้ยเคสของตัวเนี้ยจนเต็มนะครับก็จะใช้ต่อได้อีกห้าชั่วโมงก็คือใช้ได้ยาวๆเลยต้องพูดว่าอย่างนั้นเลยนะครับผมนะโอเคจากที่ผมได้ลองใช้นะครับผมไม่ได้ลองใช้ผมใช้จริงๆ <laughs> ผมใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆคือมันเป็นอะไรที่ บังเอิญมากเพราะว่าผมอยากได้หูฟังพอดีหูฟังผมไม่มีนะครับเพราะว่าไอโฟนผมพังใช่ไหมแล้วทีนี้ผมก็ต้องได้ใช้ Android ซึ่ง Android ที่ผมซื้อมาเนี่ยมันไม่มีหูฟังแถมมาให้นะครับผมก็หาวิธีซื้ออยู่เออจะซื้อหูฟังอะไรดีพอดีเลยครับพอพูดอยากได้ปุ๊บ Fantech ส่งมาให้เลยนะฮะเหมือนอยากจะรู้นะครับผมนะโอเคแล้วผมก็เลยได้ใช้แบบชีวิตประจำวันจริงๆทั่วไปเลยนะครับอันนี้ไม่ได้อวยด้วยนี่คือมันดีจริงๆนะครับผมข้อดีข้อแรกที่ผมเห็นเลยนะครับก็คือเจ้าหูฟังตรงเนี้ยตรงหนังยางตรงเนี้ยมันไม่เจ็บนะครับคือมันใส่แล้วมันไม่เจ็บแปลกมากผมเป็นคนหนึ่งที่เอาตรงๆเลยนะ anti หูฟังแบบนี้มากหูฟังเขาเรียกว่าหูฟังอุดหูนะครับที่มันไม่ได้เป็นแบบทั่วไปครับหูฟังทั่วไปจะเป็นเรียบๆใช่ป่ะไม่ได้อุดหูอย่างนี้แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าหูฟังอุดหูนะครับพอมันอุดหูเข้าไปผมกล้าพูดได้เลยว่าหลายๆที่หลายๆรุ่นเจ็บหมดคือเจ็บหูหมดเลยแต่อันนี้นุ่มอ่ะใส่เข้าไปอย่างนี้นุ่มแบบนุ่มมากมันไม่ใช่หูฟังอุดหูอ่ะคือมันนุ่มขนาดกดเข้าไปก็ยังนุ่มนะครับนี่ฮะฟังใส่อย่างนี้เท่ๆนะครับสำหรับผู้ชายผู้หญิงก็ใส่ก็เท่เหมือนกันนะครับผมก็คือมันเซอร์ไพรส์ผมตรงนี้มากผมเป็นคนที่ anti นะครับอย่างที่ผมบอกก็ประมาณนี้นะครับผมนี่คือข้อดีที่หนึ่งข้อดีที่สองครับมันเล็กมันเล็กมาก <laughs> มันเล็กแล้วมันเบานะครับมันเล็กแล้วมันเบาอย่างเงี้ยมันใส่อย่างนี้ได้นะครับผมแล้วทรงมันเท่ไงก็สามารถใส่อย่างนี้ได้เห็นไหมแล้วมันไม่หลุดด้วยไม่หลุดด้วยสะบัดไงก็ไม่หลุดวิ่งก็ไม่หลุดไม่เจอ <laughs> ปวดหัวแล้วเนี่ยก็ประมาณนั้นนะฮะเวลาเก็บก็เนี่ยเห็นไหมก็แค่ปล่อยอย่างนี้มันก็มีเหล็กดูดด้านในนะครับปล่อยแปะอย่างนี้ได้เลยนะครับผมนะสบายมากข้อดีที่สามครับคือมันชาร์จไวนะครับด้วยความที่มันเป็น Type C นะครับ Type C เนี่ยแน่นอนครับเขาขึ้นชื่อเรื่องการชาร์จไวโอนข้อมูลไวอยู่แล้วนะครับพอมาอยู่ในเจ้าหูฟังนะครับที่มันไม่ได้ใช้แบตเตอรี่มากพอเสียบเข้าไปก็เร็วเลยนะครับผมนะโอเคครับประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันดีกว่าฟังก์ชันนะครับโดยทั่วไปคือมันสามารถสัมผัสตรงนี้ได้นะครับท่านผู้ชมครับดูฮะตรงนี้นะครับเห็นตรงโลโก้ Fantech ที่อยู่ตรงเจ้าหูฟังนี้หรือเปล่านะครับพอกดสัมผัสปุ๊บกดหนึ่งวินะครับเพื่อเปิดนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นการเปิดนะครับ อ่า power on นะครับผม power มันจะบอกว่า power on นะครับเป็นการเปิดนะครับแล้วก็สามารถ connect กับบลูทูธของโทรศัพท์ได้นะครับเป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ด้วยนะครับผมนะก็เปิดนะครับก็เปิดทั้งสองข้างเลยนะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันต่อไปคือถ้าสมมติเรากำลังฟังเพลงอยู่แล้วมีเพื่อนเรียกนะครับกดแตะตรงนี้แตะข้างๆตรงนี้แค่ครั้งเดียวแตะปุ๊บจะเป็นการหยุดเพลงนะครับแล้วก็แตะทีนึงปุ๊บเป็นการเล่นเพลงนั้นต่อนะครับหรือว่าเล่นวิดีโอต่อนั่นเองนะครับผมในส่วนของการเล่นเกมนะครับผมมองว่าไม่ไม่ delay นะในในการเล่นเกมไม่ delay นะแต่ผมเป็นคนที่ไม่ได้เล่นเกม เอฟ พี เอส นะครับผมเลยไม่ค่อยรู้มากเป็นพวกเกมที่ว่าเป็น Battle Royale อะไรพวกนี้ที่มันต้องใช้แบบการเสียงรอบทิศอะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นมากแต่หมายถึงถ้าเล่น Minecraft อะไรเงี้ยไม่ delay นะครับจากที่ผมลองดูนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเบสเบสก็ผมมองว่ายังยังไม่ได้แน่นมากขนาดนั้นแต่แต่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับผมก็ถือว่าทำมาได้ดีครับต่อไปนะครับผมถ้าเรากดค้างประมาณห้าวินะครับจะเป็นการปิดนะฮะโอเคอันนี้มันเปิดอยู่ใช่ไหมพอกดปุ๊บอ่ามันจะขึ้นว่า power off นะครับผมเดี๋ยวผมขอเปิดทีนึงนะเดี๋ยวจะปิดให้ไมค์ฟังอ่าโอเคอันนี้ power on นะครับเดี๋ยวผมจะลองปิดให้ไมค์นะครับโอเคสาม สอง หนึ่ง อ่ะก็จะประมาณนี้ไม่รู้ว่าเสียงเข้าหรือเปล่านะครับก็จะบอกว่า power off power on อะไรพวกนี้นะครับนี่คือสามารถสัมผัสได้นะมันเท่มากเลยนะถ้าคุณสมมติอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนแบบเรียกเพลินๆอยู่เพื่อนเรียกเฮ้ยสมหมายเฮ้ยปึ๊บ อะไรในพูดว่าอะไรนะอะไรเงี้ยก็มาแตะแล้วก็แตะทีนึงก็เล่นต่อนะครับชิวๆถ้ามันเล็กแล้วมันสีดำ product มันสีดำคือมันเท่มากจริงๆผมชอบสีดำด้วย <laughs> มันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับนี่การใส่ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวใส่สองด้านเลยแล้วก็จะ preview อย่างนี้ให้ดูนะครับผมนี่สบายครับ Fantech ครั้งนี้ทำมาได้ประทับใจมากเพราะว่าผมใช้ด้วยผมใช้จริงๆด้วยและมันเป็นกลมๆอย่างนี้มันพกพาง่ายมากท่านผู้ชมมันพกพาง่ายจริงๆครับสำหรับแค่แบบเล็กๆแค่เนี้ยพกพาเนี่ยกำเดียวเองเนี่ยอ้าวกำมือผมเล็กๆเนี่ยอ่ะมือมือผมเล็กมากนะแต่ผมกำเนี่ยมันหมดอะเออคือมันเล็กนะครับแล้วก็พกพาไปได้นั่นแหละนะครับผมนี่คือข้อดีของมันเนาะโอเคนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อเนี่ยก็สามารถเข้าไปที่เพจติดตามก่อนนะครับติดตามทางเพจของ Fantech ได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าวางขายหรือว่าจะมีการ pre-order เข้ามาเนี่ย Fantech เดี๋ยวเขาจะแจ้งให้นะครับสามารถเข้าไปที่เพจของ Fantech ได้เลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า Fantech MITHRIL TX-1 นะครับ อ้อลืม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 เทคโนโลยีกันน้ำ ไอ พี สี่ นะครับผมก็คือสามารถกันน้ำได้รอบทิศแล้วก็เวลาเราเล่นกีฬาเหงื่อออกอะไรเงี้ยมีละอองฝนนิดหน่อยได้นะครับผมกันน้ำได้นะอืมเจ๋ง